เฮงเฮงปังปังต้อนรับปีทองจ้า สามยอดมอเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็มีเครื่องสีข้าวอัปเกรดใหม่มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าเป็นรุ่นหนึ่งระบบไทเทเนียมซูเปอร์โกสำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมระบบชุดคัดพันธุ์ข้าวสีทองพรีเมียม ผลิตจากวัสดุเกรด A รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษสินค้ามีจำนวนจำกัด เดี๋ยวแอดมินจะพาคุณลูกค้ามาชมการคัดพันธุ์ข้าวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการคัดพันธุ์ข้าวกันเลยนะคะ